สวัสดีครับคนดูเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนลง Xmodz ใน Android นะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็นี่จะเป็น 2 แอปที่ผมให้คนดูดาวน์โหลดนะ คนดูต้องโหลดนะ ถ้าไม่โหลดแล้วเล่นไม่ได้ ต้องเป็น APK Free Fire ตัวนี้เท่านั้นนะ แล้วก็อย่าลืมแอปตัวนี้นะครับ แอปตัวนี้ก็สำคัญมากเลยนะ ถ้าไม่มีเราก็ไม่สามารถเล่นได้นะคนดู เพราะว่ามันต้องจับคู่อะไรอะการแก้ไขข้อบกพร่องแบบไร้สายอะก็ต้องเข้าไปที่ตั้งค่านะคนดูแล้วทีนี้ไปที่โทรศัพท์ของฉันนะครับ ก็ไปที่ข้อมูลเวอร์ชันนะครับ แล้วก็กดหมายเลขรุ่นนะ10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่นะตอนนี้เป็นผู้นักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เดินไปที่ระบบนะ แล้วก็ไปที่ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนเลื่อนนะทีนี้ก็มาตรงนี้ครับ การแก้ไขข้อบกพร่องระบบไร้สายนะ แล้วก็การแก้ไขข้อบกพร่อง USB นะครับ เปิด แล้วก็การแก้ไขข้อบกพร่องระบบไร้สายนะครับ ก็เปิดไป ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วให้ทุกคนทำการกดออกนะครับ ไปที่แอป Shizuku นะ ก็เข้าแอป Shizuku เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอปัดทิ้งก่อนนะเข้าแอป Shizuku ปุ๊บ แล้วทุกคนจะเห็นคำว่าจับคู่ใช่ไหมครับ เนี่ยตรงคำว่าจับคู่เนี่ยให้กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ กดตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ กดไปที่การแก้ไขข้อบกพร่องระบบไร้สายนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ เราไปที่จับคู่อุปกรณ์ด้วยรหัสการจับคู่นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะ แล้วทุกคนอ่ะจะเห็นเลขตรงนี้ใช่ไหมครับ 865060 ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องจำเลขตัวนี้ไว้นะ แล้วให้เราเอามาใส่กับแอป Shizuku นะครับคนดูลิ้นพันนิดหน่อยนะ ก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ นี่ แล้วกดหยุดค้นหานะครับ เรากดหยุดค้นหาปุ๊บ แล้วทีนี้มันก็จะขึ้นว่าป้อนรหัสการจับคู่นะครับ เราก็ดูรหัสนะ 865060 นะครับ เดี๋ยวผมใส่รหัสก่อน 865060 นะครับ กดสีเขียวๆเลยนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นการจับคู่สำเร็จคือนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปนะ ให้กดออกแอปเลยนะครับ ก็อยากตั้งค่าเลยนะ เรามาที่ชิซุกุต่อนะครับ ทุกคนจะเห็นคำว่าเริ่มใช่ไหมครับ มีคำว่าเริ่มอยู่ เรากดเริ่มเลย พอเรากดมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เรารอนะครับ ให้มันรันอะไรของมันให้เสร็จเรียบร้อยนะ นี่เมื่อเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่าชิซุกุกำลังทำงาน แปลว่าคือเสร็จแล้วนะครับเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย พอเราต้องไปเข้าแอปอันนั้นนะครับ แอป Xmodz นะ ตอนนี้ผมก็ได้เพิ่มแอป Xmodz เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะแอปเขียวๆนะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ เรารอสักครู่นะครับ รอมันเข้าแอป กดนี่นะครับ อนุญาตให้อะไรเนี่ยเข้าถึงชิซุกุไหมเราก็กดอนุญาตไปแล้วมันจะขึ้น checking version นะครับ นี่มาถึงหน้านี้แล้ว ทุกคนจะเห็นปุ่มสีฟ้าๆใช่ไหมครับ unlock server นะ ให้คนกดเข้าไปครับ เข้าไปหาคีย์นะครับ มันเป็นที่หาคีย์แล้วก็กด go to site นะครับ กดไปหนึ่งทีนะครับปึ๊บ มันจะเข้ามาที่ลิงก์อันนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นคำว่า เอาเดี๋ยวโฆษณา ถ้ามีโฆษณาให้กดปิดเลยนะครับ ก็จะเห็นคำว่า unlock your access ใช่ไหมครับ กดใส่ UID ของเราไปนะครับ กด start unlocking มั้งเมื่อกี้ขึ้นว่า step 1 of 7 นะครับ แล้วก็รอนะ เรากด next step เลยนะครับ กดจิ้มไปหนึ่งทีครับ มันจะมีเวลาอยู่ พอเรากดปุ๊บ เราให้กดออกนะครับ นี่อย่างนี้ กดย้อนกลับมานะครับ ก็ทำให้ครบ 7 อันเลยนะ ปึ๊บนี่ถ้าได้แล้วมันก็จะขึ้นคีย์ของเรามาอย่างนี้นะครับ ก็คีย์ก็จะอยู่ได้แค่ 2 ชั่วโมงนะครับ คือเราเล่นได้ 2 ชั่วโมงเราต้องมาหาคีย์ใหม่นะ เดี๋ยวผมปิดโฆษณาก่อนนะเพราะเรากด copy มานะครับ กด copy ไว้เลย หลังจากนี้เนี่ยให้เรากดออกมานะครับ แล้วเรากลับไปที่แอปนะ เดี๋ยวผมปัดแอปทิ้งก่อนปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเข้าแอปใหม่เลยนะ เข้าไปจิ้มไปหนึ่งทีนะครับปึ๊บอย่างนี้แล้วทีนี้มันจะมีคำว่า activate นะครับ เรากดไปเลยครับไอ้สีม่วงๆรอนะครับ ถ้าขึ้นเป็นสีเขียวก็คือเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าเกมแล้วมันก็จะเป็น Xmodz เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจผมนะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ